น่ารัก
อืม เออ ดูที่ว่าเขาจะไปถึงไหน
คุณคะช่วยบอกหนูหน่อย ว่าหนูคอยอยู่ที่นี่
อืม คงบินลงจากรังแล้วก็มาเอาแดดอะเนาะ
แม่เอ๋ยมารับหนูที
ไม่มีใครทำหรอกลูก
แม่อยู่ไหนลูก แม่อยู่ไหนมารับลูกที ลูกอยู่ตรงนี้ตรงนี้ ไอ้หนูว่านก ไอ้นั่นน่ะว่าเกตเตียแหละไอ้ที่มันกินในมันชิกะ
ไม่ใช่อันนี้ นี่นกกระจอก
เหรอ
อืมนี่นกกระจอก
ใช่เหรอหรือว่ามันว่าเกตตี
อืม อืมไม่ใช่ไม่ใช่ที่กินมันสิกาไม่ใช่ อืม
ช่วยบอกยายหน่อยสิว่าหนูคือนกอะไรกันแน่
<chuckles>
หนูยังไม่รู้เลย
ฟ
ว่าหนูสัญชาติอะไร
เออ นางบอกนางหนาวอืมนางหนาว
อืม ไม่ลูก สัญชาติอะไรลูก
<chuckles> อืม
หืม
หนาวนะเนี่ย เนี่ย
แม่เขามาตีหูตา
เออ <laughs>
<laughs> โอ้ยแค่โอกาสนะ
เออ
เอา
<chuckles>
ปล่อยเขาไว้เถอะ
เออ ไม่ถ้าจับได้เอาไปเลี้ยงนะเนี่ยเมื่อกี้ลองจับแล้วเขาไม่ให้จับ
เออ เขาไม่ให้จับ
อืม
เขาไม่ให้เลี้ยงหรอกนกธรรมชาติ
อืม
ตำรวจจับ
ไม่ สงสารในตอน
แอบแอบแอบ
เออแอบไง
แอบเลี้ยงใช่ไหม
เออแอบเลี้ยงไง เราก็แอบเลี้ยงไง อ๋อตอนนั้น เถ้าแก่เราก็เอาไปแอบเลี้ยงนะจับมันได้อะมันมาแก
แม่เอ้ยมารับหนู
อืม
แม่อยู่ไหนลูก แม่อยู่ไหนมารับหนูที
อืม
หรือมันหนาวมันหาอะไรมาทำเลย
เออ
เออ จะทำรังเองเหรอลูก
เออ
กินหากิน
จะกินหรือเปล่าหรือว่าหิวเปล่าไม่รู้เนาะ
หาไอ้หนอนกินเปล่า
เออ อะไรก็กินได้แหละเออหญ้าเย่อก็กินไปแหละอืม อืม
ช่วยบอกยายหน่อยสิว่าหนูคือนกอะไรกันแน่
อืม
หนูยังไม่รู้เลย หนูสัญชาติอะไร
อืม อืม
ลูก
วันนี้ออกมาข้างนอกมาเจอสิ่งสวยๆงามๆนั่งหดหู่อยู่แต่ในบ้าน
แม่เขามาตีหูตา
อืม
ก่อนนะ
อืม
No niin. Sitten olisi vähän silleen. Se on aina yleensä. Niin. Jos löytyy.
อืม
Niin, jos löytyy joku hyvän kanssa.
คลิปนี้มีแต่นกนะคะ มีแต่น้องนก ให้ดูน้องนก ให้ดูน้องนก เป็นลูกนะคะ เนี่ยนะคะ ขนข้างบนยังไม่แข็งเลยนะ
ใช่
ยังขนข้างบนยังไม่แข็งเลย ยังไม่เปลี่ยนขนเลยข้างบนอ่ะ
กำลังมา
กำลังมัน
เอ๊ะมนุษย์พวกนี้มันยังไงนะ
ฮะ <chuckles>
มนุษย์พวกนี้ยังไงนะ
เออ
มันเล่นกับชีวิตคนเดียว
อืม เออ หากินเห็นไหมคะ เขาหากิน แล้วมาแมลงนั่นน่ะแมลงเนี่ยจิกกินเลยลูก แมลงกินเลย
เราก็เชียร์ ยังไง
เออ เขายังไม่เห็นแมลงบิน เอาเลยลูก เอาเลย ถ้าไปอยู่กับยายก็นั่นนะ ยายเลี้ยงอิ่มเลยนะ <chuckles> บินอยู่ในบ้าน
คือแบบอยากให้เป็นไปตามตัว
ใช่ เออ ที่นี่เอาอะไรไปเลี้ยงก็ไม่ได้ เออ โอ๊ย เขายังง่วงนอนอยู่เลย เหมือนเด็กจริงๆเลยอ่ะ เหมือนเด็กจริงๆเลย เอาละเนาะ เอาห้านะ นั่นแล้วแหละ ที่จริงก็อยากนั่นอยู่ อยาก